วันนี้หญ้าที่บ้านเอ่อเยอะมากนะคะน่าสูงนะคะ เดี๋ยวเราจะเติม น้ำมันนะคะสองที น้ำมันมอเตอร์ไซค์เติมไปประมาณหนึ่งฝานะคะ ต่อน้ำมันนะคะ น้ำมัน เก้าห้าประมาณหนึ่งแกลลอนนี้นะคะ ต่อฝา หนึ่งฝาค่ะ น้ำมันสองทีนะคะ ในเครื่องตัดหญ้าค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดเองเลยนะคะ ตอนนี้หญ้ารกมากเลยนะคะ
ตอนนี้หญ้าขึ้นสูงมากเลยนะคะ รกสุดๆ เดี๋ยวเราจะมาทำการตัดหญ้ากันเนาะ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เราก็จะขึ้นขึ้นบ้านดินอีกหลังหนึ่งหรือไม่ก็สองหลังนะคะ ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดติดตามใน YouTube ด้วยนะคะ ความรู้คลิปดีๆ เราก็จะพยายามสร้างขึ้นมานะคะ ผลิตขึ้นมานะคะ จุดนี้เป็นจุดที่เราจะทำ ก้อนดินให้ปริมาณที่มากเพื่อที่จะก่อกำแพงเป็นกำแพงดินนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าไม่ค่อยมีเวลาค่ะ แล้วก็เลย <coughs> ค่อยๆทำอย่างเงี้ยค่ะ เลยมันช้าค่ะ ก็เลยหญ้าก็เลยขึ้นรกมากเลย มือซ้ายถือกล้องนะคะ มือขวาก็ตัดหญ้า หาคนถ่ายช่วยถ่ายคลิปให้ไม่ได้อะค่ะ เพราะว่าเราทำงานคนเดียวตลอดเลยค่ะ เวลาตัดหญ้าก็ค่อนข้างหวาดเสียวเหมือนกันนะคะ
โอ้ยแบตเบิด แบตเบิด
อันนี้ให้น้องผู้หญิงคน อ่า ที่เช่าบ้านนะคะ แกช่วยถ่ายคลิปให้นิดนึง